สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นท่า Forward Flip นะครับผมหรือว่า Dolphin Flip ก็สำหรับท่านี้นะครับจะให้พี่เบสหนุมานนะครับเป็นคนแนะนำ trick ให้ทุกคนดูนะครับเราไปดูกันว่าการวางเท้าวิธีการเล่นความยากจะยากง่ายแค่ไหนกันสำหรับคนที่เข้ามารับชมก็ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับหรือใครที่สนใจสเก็ตบอร์ดก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผม
นี่ตรงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้หนุมานจะมาสอนท่านี้นะครับ
forward flip ครับผม forward flip
มีกล้อง
นี่
ไม่มีกล้องก็ไม่ลง
เฮ้ย
เฮ้ย เอาจนได้
ของจริง
เราก็ดูดูมัน
โอ้ชัวร์มากโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หนุมาน
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้หนุมานสอน trick forward flip หรือ dolphin flip ใช่ไหมเรียกได้สองชื่อ
ได้สองชื่อมันจะมี dolphin กับ forward flip แต่ถ้าเกิดเป็นทางการก็ forward flip ประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวจะให้ดูการวางเท้า
ตัวอย่างตัวอย่างก่อนตัวอย่างท่า
อ่าดูก่อนว่ามันเล่นยังไง
นี้
โอ้
ประมาณนี้ ทำความเข้าใจก่อนว่า
เท้า
forward ไม่เกี่ยวข้องกับ varial คือคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็น varial แบบนั้นหรือเปล่าซึ่ง ไม่ไม่เกี่ยวเลยมันไม่มีส่วนเกี่ยวกับป๊อปเลย มันมันคือการที่เรา กดหลัง ollie ขึ้นมาแล้วเราใช้ขาหน้า control กดลงไปเอียงประมาณแบบเฉียงไปฝั่งเนี้ยก็คือไม่ได้ตรงแบบตรงขนาดนี้คือออกออกฝั่งนี้นิดนึง
อืม
ถ้าเกิดคนเล่นซ้ายนำก็ออกฝั่งนี้แต่ถ้าเกิดคนเล่นขวานำใช่ไหมก็ต้องออกฝั่งนี้แต่เราแป๊ก ollie ขึ้นมาตรงๆเลยเราไม่ต้องแบบสะบัดป๊อปช่วยไม่ต้อง
อืม
เราแค่แป๊กขึ้นมาตรงๆปุ๊บ เราวางขาใช่ไหมเราปาดนะปุ๊บเรากดจิกลงจิกให้ได้ลักษณะนี้ปึ๊บ แผ่นมันจะหมุนตีลังกา
อืม
ส่วนการวางขาก็แบบ ผมวางผมจะวางประมาณนี้ปึ๊บ พอเวลาแป๊บปุ๊บผมปาด ผมก็จะมาประมาณนี้แล้วก็ให้มันแบบอย่างเงี้ย อย่างนี้
งอข้อเท้าเตะลงไปอ่ะ
ใช่ครับนี่มันจะประมาณนี้
อืมถ้าถ้าคนที่เริ่มฝึกก็ให้ฝึกเตะให้แผ่นหมุนแบบนี้ก่อน
ใช่ครับคือแบบลองเตะเอาตรงแผ่นก่อนก็ได้ลองไม่ต้องเหยียบก่อนแบบเรายังไม่ต้องแบบเอาเหยียบเลยก็ได้คือแบบว่าให้ให้มันมีทรงก่อน สาธิตสาธิตมันจะเป็นประมาณนี้ลองแบบนี้ก่อน
อ
ประมาณนี้ก่อนืพอถ้าทำอย่างนี้จนชินปุ๊บเราก็ลองแบบเอาตัวยัดเข้าไป
ม
จะเป็นประมาณนี้
อืมมันต้องใช้แรงเยอะไหมการเตะ
ก็แล้วแต่คนถ้าเกิดคนตัวเล็กก็จะใช้แรงเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดคนที่แบบ
อืม
โตๆแล้วก็อาจจะใช้แรงนิดนึง
ก็ถ้าเตะโดนจุดแบบที่หนุมานบอกมันก็จะง่ายใช่ไหม
ก็ ง่ายมากใช่
อืม
มันต้องแบบใช้เวลาเข้าใจก่อนท่าพวกนี้เพราะว่ามันแบบมันเป็นท่าที่ advance ขึ้นมามันไม่ใช่ท่าทั่วไปแล้วก็แบบเออ
อืม
ฝึกอาจต้องใช้เวลานิดนึงประมาณนั้น
อีกอย่างหนึ่งเรื่องตัวการจัดตัวอะไรเงี้ย
อ๋อได้ก็คือตอนเรายืนใช่ไหมเราอ่ะจะยืนเหมือนเวลาเรา kickflip
อืม
เราล็อกไหล่ไปเลยคือเราไม่ต้องเปิดไหล่ อย่างนี้คือเรายืนตรงๆเลยเตะปุ๊บ ให้แผ่นมันยิงไปข้างหน้าผมจะขยายความก่อนที่มันเรียกว่า Dolphin Flip ก็คือท่าเหมือนปลาโลมาซึ่งแผ่นมันจะตีลังกาไปข้างหน้าอย่างนี้ปึ๊บ ซึ่งมันเหมือนโลมาตอนที่แบบโดดขึ้นบนผิวน้ำอ่ะเขาเลยเรียกว่า
อืม
Dolphin ประมาณนี้ ปึ๊บเตะปึ๊บแผ่นมันจะตีลังกาไปข้างหน้า ประมาณนี้ แต่บางคนก็เตะอยู่ใต้เท้าแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะเตะไปข้างหน้าเพราะแผ่นมันจะตีลังกาไปข้างหน้า
อืม
นะครับ
ดูง่าย ระดับความยากเต็มสิบให้เท่าไหร่ท่านี้
ก็ ไม่เจ็บ
อืม
เจ็บนะยังไม่ถึงว่ายากมากแต่ว่าฝึกกันได้ฝึกกันได้อยู่
ฝึกได้เนาะ
อันนี้ไม่ไม่ต้องมีพื้นฐาน varial ไม่ต้องมีพื้นฐานท่าอื่นเพราะว่าท่านี้มันคือท่าเดียวเลยอย่าง varial เงี้ยเราเอาป๊อปมามาผสม kickflip มันก็เลยคือ
อืม
varial flip แต่ท่านี้มันคือไม่ได้เอาท่าอะไรมาผสมมันเลยแบบสามารถฝึกได้เลยอย่าง
อืม
varial เงี้ยเราอาจจะต้องเล่นป๊อปเป็นก่อน เล่น kickflip เป็นก่อนถึงจะเอามารวมกันได้แต่เนี้ยเราสามารถฝึกได้แต่ว่าคำแนะนำคือ
อืม
คนฝึกน่าจะมีพื้นฐานสักนิดหนึ่งก่อนประมาณนี้
อย่างน้อย ollie ให้ดีสักหน่อยก็ได้
ใช่
<laughs> โอเค thank you มากค่ะหนุมานก็เดี๋ยวรอดูในคลิป
ไป
อืม เรื่องเท้าหน้าต้องวางเท้าหน้าเต็มไหม
แล้วแต่คนถนัด วางยังไงก็ได้ให้เราเตะออก
อืม
อย่างผมผมวางอย่างนี้ ผมวางใกล้ๆเพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องปาดเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดปาดเยอะอ่ะมันจะหลุดเป็น double
อืม
สาธิต
อืม
ยิ่งเราวางลึกใช่ไหมแบบวางเยอะขนาดไหนอย่างเงี้ย ซึ่งโอกาสที่แผ่นมันจะเกินมากกว่าหนึ่งรอบ สูงมาก
อืม
ก็เลยแบบต้องวางใกล้ๆพอวางใกล้ๆอ่ะ เราปาดเราปาดน้อย ซึ่งรอบ flip มันอาจจะแบบว่าหมุนไม่ถึง มันก็เลยได้แค่รอบเดียว
อืม
ประมาณนี้ปุ๊บปาดปุ๊บ
ครับผมนี่ก็คือทั้งหมดของ trick ที่หนุมานนะครับผมยังไงวันนี้
ลองไปฝึกกันดูครับ
ขอบคุณมากมีอะไรอยากฝากให้คนที่เริ่มฝึกท่านี้ไหม
ก็ ฝึกไปครับไม่ต้องเครียดไม่ต้องหักโหมตัวเองมากเอาเท่าที่ไหวถ้ามันได้เดี๋ยวมันมาเอง
โอเค
เชื่อผมเล่นสเก็ตให้สนุกครับผม
ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสนใจแผ่นสเก็ตบอร์ดก็สามารถทักมาสอบถามทางเพจนี้ได้ตลอดเลยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ โอ้ โอ้
Lean forward ที่ไหนน้ำหนักไปข้างหน้า ครับผม You got it, man. You got it. Next, next, next. อย่าอย่า